แชร์ประสบการณ์ ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์มาแล้วก็ถามด้วยนะครับ ว่าตัวเขาปัจจุบันรับบำนาญอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งเงินสมทบมา สองร้อยสิบ เดือน เป็นมา อยู่มาตรา สามสิบเก้า ประมาณ สามสิบ เดือน สูตร care ได้เท่าไหร่คะนะครับเหมือนเชิงถาม นะ เชิงถามนะครับ เชิงถามเข้ามา ฝาก กดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะ นี่นะครับ แชร์ประสบการณ์มาว่าปัจจุบันรับบำนาญอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งเงินสมทบมา สองร้อยสิบ เดือนนะครับ เป็นมาตรา สามสิบเก้า ประมาณ สามสิบ เดือนค่ะ สูตร care ได้เท่าไหร่คะขอบคุณค่ะ เอ่อ สูตร care สามารถที่จะเข้าไปคำนวณโดยกรอกข้อมูลเองได้นะ คือข้อมูลตอนนี้ไม่ครบ หนึ่ง ผมไม่รู้ว่าฐานเงินสมทบ ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ที่ส่งมา สองร้อยสิบ เดือนเนี่ยนะ เอ้ย มาตรา สาม สามสาม ส่งมา สองร้อยสิบ เดือนเนี่ย ฐานเงินสมทบในแต่ละปีเท่าไหร่ นะครับ แต่ละเดือนเท่าไหร่ นะ สอง นะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะ ส่งมา สามสิบ เดือนนะ ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท อันนี้รู้อยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นมันต้องมาประกอบกันเพื่อ ย้อนกลับไปว่าไอ้บำนาญนะครับ ที่ได้รับปัจจุบันเนี่ย สองพันสามร้อยห้าสิบแปด บาทเนี่ย ไอ้ค่าเฉลี่ยนะครับของ หกสิบ เดือนสุดท้ายถูกต้องไหม เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ส่งมาตรา สามสิบเก้า ตลอดทั้ง ห้า ปีหรือตลอด หกสิบ งวด นะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะคำนวณเป๊ะๆได้ เพราะไม่รู้ฐานของมาตรา สามสิบสาม นั่นนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะคำนวณหรือกรอกข้อมูลนะครับ ผ่านตัวโปรแกรมการคำนวณบำนาญสูตร care นะครับ สูตรใหม่ นะ สามารถมากรอกเองได้เลยนะนะครับ มาพิมพ์เลยนะ เริ่มส่งตั้งแต่พศไหนถึงพศไหนนะครับ ฐานเท่าไหร่ในแต่ละปี แล้วก็กดคำนวณด้านล่างนะครับ เราก็จะออกมาเป็นข้อมูล รายละเอียดนะครับ แล้วก็เทียบกับสูตรณปัจจุบัน นะ อดีตสูตรอนาคตกับสูตรณปัจจุบัน ว่าคุณได้เท่าไหร่ อันนี้ต้อง ใช้ตัวโปรแกรมให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะผมไม่สามารถที่จะระบุข้อมูลแน่ชัดหรือเป๊ะๆได้นะ เพราะว่าฐานมัน ฐานมัน เราไม่รู้ฐานมาตรา สามสิบสาม ไงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า น่าจะได้บำนาญนะที่มากกว่าของเดิม นะครับ อยู่นะได้บำนาญที่มากกว่าของเดิมอยู่ เพราะนั้นลองไปใช้กันนะครับ กับ การคำนวณบำนาญอ่ะสูตร care สูตรใหม่คืออะไรนะครับ ก่อนจากการเราต้องรู้ก่อนว่าสูตร care สูตรใหม่นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง การคำนวณใช้อะไรคำนวณบ้างนะครับ แล้วก็จะใช้ในปีหน้า โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตร care เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้น ไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัว ตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ